สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอ้อยก็มาเปลี่ยนป้ายให้ท่านผู้พันกรนะคะพอดีท่านไม่ว่างนะคะเราดูแลหลังการขายของลูกค้านะคะอ้อยก็จะมาเปลี่ยนป้ายให้ท่านนะคะถึงที่เลย นะคะตอนนี้นะคะพี่ชินนะคะกับท่านผู้พันกรนะคะกำลังทำการเปลี่ยนป้ายนะคะพอดีท่านไม่ว่างเรามาบริการถึงที่เลยนะคะ การดูแลหลังการขายนะคะอ้อยไม่ได้เคยทิ้งลูกค้าเลยนะคะ ฝากนะคะใครที่สนใจนะคะออกรถกับอ้อยนะคะเราดูแลหลังการขายเป็นอย่างดีนะคะ ตอนนี้มาที่ป้ายข้างหลังนะคะ เป็นป้ายของเมกานะคะเราเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ อ้อยก็ได้ทำการเปลี่ยนป้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสเกิร์ตตัวนี้นะคะเป็น Extreme นะคะ แม็กปัดเงานะคะ เดี๋ยวเราดูเบาะหนังข้างในที่พี่เขาทำมานะคะอย่างสวยเลยนะคะดีไซน์ออกมาแบบแนวคลิกนะคะ โทนสีส้มอิฐค่ะ มาพร้อมคอนโซลหน้านะคะสีส้มอิฐนะคะ แล้วก็แผงประตูข้างนะคะคนขับสีส้มอิฐเหมือนกันค่ะ สวยมากเลย
Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You
วันนี้นะคะอ้อยก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่นะคะคุณผู้พันกรนะคะด้วยกระเช้าผลไม้นะคะขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะขึ้นวาระปิถีปีใหม่นี้นะคะขับรถขับขี่ปลอดภัยนะคะ บริการหลังการขายของเซลล์อ้อยก็จบเพียงเท่านี้นะคะ